สุดท้ายครับ มีคู่ขอนแก่นนะครับขออภัยด้วยครับขอนแก่นเจอกับปตทระยองครับเป็นขอนแก่นเอาชนะได้ หนึ่งศูนย์ นะครับเจ้าบ้านนะครับขอนแก่นอันดับสองเอ่อขออภัยครับ อันดับสิบห้านะครับพบกับปตทระยองครับ เริ่มเกมการแข่งขันขอนแก่นก็บุกก่อนเลยครับนาทีที่สิบสองนะครับโจเซฟไทเลอร์ได้ยิงครับ วันนี้เป็นจังหวะของ เลือรัตน์งามเจริญนะครับได้ยิงของขอนแก่นครับ แต่ว่าไม่เข้ากรอบไม่เป็นโอกาสยิงไกลอีกครั้งนะครับ ก็ครึ่งแรกจบ ศูนย์ศูนย์ กลับมาลงสนามในครึ่งหลังนะครับ ขอนแก่นก็ได้ลุ้นอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะนี้ครับ คำแพงเสียวุฒินะครับชาร์จจังหวะนี้แต่ว่าบอลข้ามคานออกไปครับ แต่ว่าสุดท้ายนะครับกลายเป็นขอนแก่นที่ไม่ได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็วเอ่อขออภัยครับได้ประตูขึ้นนำจนได้นะครับนาทีที่แปดสิบครับ สลิมบุตรห้านะครับจ่ายบอลให้กับสุปกรณ์คลาดายิงอัดปินโต้หรือว่าสราวุธวิเชียนครับก็ซ้ำจ่อๆเข้าไปนะครับจบเกมขอนแก่นเก็บสามคะแนนเอาชนะปตทระยอง หนึ่งศูนย์ ครับ